It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 347 วันนี้คุณอยู่กับผมจุลดิษฐ์ ดิษยนันท์นะครับ คุณผู้ฟังครับ การฟังเนี่ยถือเป็นหนึ่งในทักษะที่ถูกมองข้ามมากที่สุดทักษะหนึ่งเลย โดยอาจถูกมองหรือถูกตั้งคำถามว่าการฟังนะมันจะต้องมีทักษะด้วยหรือ แค่จับใจความถามมาตอบไปได้ก็เท่านั้นเอง แต่คุณผู้ฟังทราบหรือไม่ครับว่าไอ้ทักษะการฟังอย่างตั้งอกตั้งใจนี้แหละ คือตัวชี้วัดสำคัญเลยที่จะบ่งชี้ว่าคุณเป็นหรือจะเป็นผู้นำที่ดีได้หรือไม่ เหนือความรู้ความสามารถหรือบุคลิกภาพส่วนตัวด้วยซ้ำไปนะครับ ข้อเท็จจริงนี้เนี่ยถูกยืนยันให้ชัดแจ้งยิ่งขึ้น เมื่องานวิจัยประจำปีด้าน Organizational Psychology and Organizational Behavior ของ Hebrew University of Jerusalem เนี่ยได้ตีพิมพ์ออกมาโดยตอนหนึ่งนะกล่าวถึงเรื่อง The Power of Listening at Work เอาไว้ด้วยนะครับ ใจความเนี่ยบอกว่าผู้ฟังที่ดีเนี่ยมักจะมีประสิทธิภาพการทำงาน และสุขภาวะกายใจสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป และโดยธรรมชาติเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นอย่างมากนะครับ ส่งผลให้คนเหล่านี้มักได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจสูง ทั้งยังถูกมองจากเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างในเชิงบวกอีกด้วย ด้วยข้อดีต่างๆมากมายที่ผมกล่าวมาเนี่ยกระนั้นเราก็อาจยังรู้สึกว่าการจะพบผู้ฟังที่ดีตัวเป็นๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย หากคุณผู้ฟังลองมองไปรอบตัวในออฟฟิศในที่ทำงานของคุณผู้ฟังเนี่ย อาจจะพบว่ามีคนเหล่านี้อยู่เพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นนะครับ จาก คนทั้งองค์กรเป็นสิบๆร้อยๆหรือเป็นพันๆคนเนี่ย และอันที่จริงกระทั่งตัวเราเองเนี่ยบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่ผู้ฟังที่ดีด้วยซ้ำไป เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเราเนี่ยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่สูงลิ่วเลยนะครับ แข่งขันกันก้าวหน้า และเพื่อจะเป็นผู้ชนะในสนามแข่งขันนี้เนี่ยเราจึงละเลยทักษะสำคัญอย่างการฟังเนี่ยโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามสุดขั้วกับการฟังที่ดีก็คือการพูดให้มากเข้าไว้ เพื่อให้ตนเองเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามหากคุณผู้ฟังลองสังเกตเนาะทักษะการฟังอย่างตั้งใจเนี่ยมักจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หากคู่สนทนาหรือประเด็นที่กำลังพูดคุยอยู่นั้นเนี่ย เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ หรือมีผลประโยชน์ตกมาสู่ตัวเรา เราจะตั้งใจเป็นพิเศษเลย คำถามก็คือว่า เราเลือกที่จะฟังอย่างตั้งใจ ก็ต่อเมื่อประโยชน์ตกอยู่แก่ตัวเราเท่านั้นจริงๆหรือ หรือแท้จริงแล้วเราควรจะฟูมฟักทักษะนี้ให้เป็นนิสัยติดตัวในฐานะมนุษย์ที่ดีคนหนึ่ง ที่มีความเคารพต่อผู้อื่นให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ มาถึงตรงนี้แล้วหากสิ่งที่ผมกล่าวมานี้เนี่ยเปรียบเสมือน wake up call ให้กับคุณผู้ฟังนะครับ ที่ ทำให้รู้สึกอยากจะริเริ่มพัฒนาทักษะการฟังของตัวท่านเองให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยเพื่อก้าวสู่การเป็นที่รักและเคารพของคนรอบข้างอย่างแท้จริง ผมขอแนะนำให้คุณผู้ฟังเริ่มพัฒนาทักษะ 4 ด้านต่อไปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อแรกครับ ฝึกเพ่งสมาธิกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สาเหตุโดยทั่วไปที่ทำให้เราฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอยู่บ่อยครั้ง ก็มาจากสิ่งรบเร้าต่างๆ เช่นความเครียด ความวิตกกังวล และการกำลังทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างหลังเนี่ยนะครับ พบได้บ่อยมากๆเลย เพราะคำว่า multitasking เนี่ย ได้กลายมาเป็น buzzword ในโลกการทำงาน เป็นคำพูดติดปากของคนทำงานในปัจจุบันไปแล้ว ในฐานะเครื่องพิสูจน์ความเก่ง ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใช่จริงหรือไม่นะครับ คือการมีความสามารถที่จะทำหลายๆอย่างไปพร้อมกันนั้นก็ไม่ผิด แต่สิ่งหนึ่งที่ก็ไม่ควรนำมารวมเป็นหนึ่งในหลายๆอย่างที่เรากำลังจะทำนะก็คือการนัดพูดคุยต่างๆ ลองจินตนาการดูว่าหากคุณผู้ฟังกำลังนำเสนอแผนงานในที่ประชุม โดยที่มีบรรดาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเต็มไปหมดเลยเนี่ย และพวกเขาเหล่านั้นก็มัวแต่จดจ่ออยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หรือคุยธุระอื่นๆ มันก็คงจะเป็นความรู้สึกที่เฟลไม่น้อยสำหรับผู้พูดจริงไหมครับ ข้อ 2 ครับ ฝึก empathy เมื่อพูดถึงคำว่า empathy หรือการเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนี้เนี่ย หลายๆท่านคงจะให้นิยามที่ไม่ต่างไปจากกันเท่าไหร่นะครับ คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา put yourself into someone else's shoes แต่ทราบหรือไม่ครับว่า มีคนที่ทำได้อย่างที่พูดนี้จริงๆเนี่ยเพียงหยิบมือเท่านั้น เหตุเพราะคนส่วนมากคิดถึงเรื่องนี้เพียงระดับที่ตื้นเกินไป เพียงระดับที่ว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะทำอย่างไร ซึ่งการคิดแบบนี้เนี่ยแท้จริงแล้วก็คือการเอาความคิด และทัศนคติของตนเองไปครอบทับความคิดของผู้อื่นอีกที เธอทำแบบนี้สิ เธอทำแบบนั้นสิ ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะทำแบบนี้ โดยยึดเงื่อนไขของตนเองเป็นที่ตั้งนะครับ ดังนั้นเพื่ออธิบายนิยามของคำว่า empathy ให้สมบูรณ์ ผมขอหยิบยกคำพูดของคุณอนุพงษ์อัศวโภคิน แม่ทัพใหญ่แห่ง AP Thailand ผู้เข้าใจความหมายของคำคำนี้อย่างลึกซึ้งนะครับ ตอนหนึ่งในบทสัมภาษณ์ระหว่างคุณอนุพงษ์และประชาชาติธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ Outward Mindset เรื่อง Empathy เนี่ย ท่านกล่าวว่า เวลาที่เราไม่ชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราคิดว่าเขาทำไม่ถูก ทำไมเขาทำแบบนี้ ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราในระดับที่ว่า คือเราต้องถามตัวเองว่า ถ้าเราเป็นเขาอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันกับเขา ภายใต้สภาพแวดล้อมเดียวกันกับเขา เราอาจตัดสินใจแบบเดียวกับเขาไม่มีผิดเลยหรือเปล่า หากเราเข้าใจตรงนี้มันคือการ master ความ empathy อย่างแท้จริงนะครับ และหากมาถึงระดับนี้ได้แล้วเนี่ย ความโกรธความเกลียดเราจะหายไปหมดเลย แม้ตัวอย่างที่หยิบยกมานี้เนี่ยจะกล่าวถึงเรื่องของความโกรธความไม่พอใจและเอาความ empathy เข้าว่า แต่ก็อธิบาย concept ของความเห็นอกเห็นใจได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งหากคุณผู้ฟังได้ลองนำไปปรับใช้ในขณะที่กำลังฟังผู้อื่นพูดอยู่เนี่ย มันก็อาจจะยกระดับทักษะการฟังของเราขึ้นไปอีกระดับเลยก็เป็นได้นะครับ ข้อที่ 3 ครับ ฝึกอดทนอดกลั้นให้ได้อีกสักอย่างน้อยทีละ 2-3 วินาที เหตุการณ์ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาต่อไปนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครไม่เคยประสบพบเจอมาก่อนนะครับ ทั้งจากการถูกกระทำก็ดี หรือเป็นผู้กระทำก็ดี นั่นก็คือการตัดบทพูดของคู่สนทนา ในกรณีที่เราเป็นผู้พูดเนี่ยเคยไหมครับ ที่ยังพูดไม่ทันจะจบเนี่ยอีกฝ่ายก็พูดโพล่งแทรกขึ้นมา อีกกรณีหนึ่งก็เป็นเราเองที่อดใจไม่ไหวที่อยากจะขัดขึ้นมา ด้วยความคิดที่แวบเข้ามาณขณะที่ฟังอยู่ก็ดีแล้วมันคันปากมันอดไม่ได้ที่จะต้องแทรก หรือเบื่อที่จะฟังอย่างยืดเยื้อก็ดี แต่หากเราพูดถึงการฟังที่ดีเนี่ยสิ่งที่เป็นพื้นฐานขั้นสุดเลยคือการรอให้อีกฝ่ายพูดประเด็นของตนเองให้จบก่อนนะครับ ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยกับเรื่องนั้นๆหรือไม่ก็ตาม ขอให้คุณผู้ฟังโปรดอดทนให้ได้ทีละ 2-3 วินาทีจนอีกฝ่ายพูดจนจบนะครับ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายครับ ฝึกจับใจความจับประเด็นสำคัญ หากคุณผู้ฟังทำได้ครบทั้ง 3 ข้อข้างต้นที่กล่าวมาเนี่ยสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าคุณตั้งใจฟังอย่างแท้จริงหรือไม่ คือการทำให้ผู้พูดเนี่ยเห็นว่าคุณจับใจความของสิ่งที่รับฟังมาได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อถึงตาที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายพูดบ้างเนี่ย ก็ให้สรุปสิ่งที่ผู้พูดนั้นกล่าวมาก่อนอย่างสั้นๆนะครับ ก่อนจะเชื่อมโยงไปสู่ประเด็นที่คุณผู้ฟังเนี่ยต้องการจะหยิบยกขึ้นมาพูด สิ่งที่หลายๆคนมักจะตกม้าตายก็คือฝึกหัดทักษะการฟังมาเป็นอย่างดีแล้วแหละ แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีได้จริงแล้วด้วย คือฟังอย่างดีไม่แทรกแม้แต่นิดเดียว พยักหน้าโต้ตอบด้วย gesture ด้วย posture แต่แล้วก็มาพลาดเอาตอนสุดท้ายคือ ที่ทำมาทั้งหมดนั้นเนี่ยที่ฟังมาอย่างตั้งใจนั้นเนี่ยก็เพียงเพื่อให้ตนเองเนี่ยได้พูดในสิ่งที่เตรียมมาสักทีหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยการฟังที่ดีก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะการจะสมบูรณ์ได้นั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราสามารถตอบโต้ โดยทำให้คู่สนทนาก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของเราด้วยนั่นเอง คุณผู้ฟังครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 4 เคล็ดลับที่อาจช่วยยกระดับทักษะการฟังของคุณผู้ฟังขึ้นมาได้อย่างมีนัยยะสำคัญ และหากได้ลองนำไปใช้จริงแล้ว ก็อย่าลืมสังเกตดูว่าคุณผู้ฟังได้กลายเป็นคนคนนั้น ที่ใครๆก็อยากเข้ามาพูดคุยปรึกษาด้วยหรือไม่นะครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี แล้วทำไมเราไม่มาออกแบบและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ ขอบคุณครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.